ไซจิแอนด์เดอะแก๊งค์ คืนสยองวันฮาโลวีน ตอนซอมบี้ ทุกคน ฉันกลับมาแล้ว อ้าว แล้วทั้งสองหายไปไหน ทาจิ ไซจัง อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวลองโทรหาทาจิก่อน
ว่าไงไซจิ
นายอยู่ไหน
ฉันอยู่ที่สะพานลอย
ทำอะไรอยู่
กำลังหนีซอมบี้อยู่
หา ซอมบี้เหรอ
ใช่ มันมีเยอะมาก งั้นแค่นี้ก่อนนะ
ลองโทรถามไซจังบ้าง
ฮัลโหล ว่าไงไซจิ
ไซจัง เธออยู่ไหน
ฉันก็อยู่ที่สะพานลอยเหมือนกัน
เธอก็อยู่สะพานลอยด้วยเหรอ
ใช่ เพราะเราจะเอาตัวรอดจากซอมบี้น่ะ
ซอมบี้อีกแล้วเหรอ
ใช่ งั้นแค่นี้ก่อนนะ
เอ้า มีอะไรเหรอเฟิร์ส
ซาจิช่วยด้วย พวกซอมบี้กำลังมาที่ฉันแล้ว
พวกนั้นไปบ้านนายแล้วเหรอ
ใช่ พวกมันกำลังมาที่นี่แล้ว เอิม trick or treat
อ๋อ ได้สิ
ขอบคุณนะ
ฉันมิวโซเองนะ ทริกโอทริก
อ๋อ จะมาขอลูกอมใช่ไหม ได้สิ
ขอบคุณนะไซจิ
เสียงใครเคาะประตูน่ะ
พวกเราเองไซจิ
อ๋อ พวกนายไปเที่ยวขอขนมกันเองเหรอ
ใช่แล้วล่ะ พวกซอมบี้นั่นก็แค่แห่กันขอขนมไง
เราก็ได้เยอะเหมือนกัน
นั่นใครเหรอ
สวัสดี ฉันรอนนี่ ฉันได้รับแจ้งว่ามีซอมบี้บุกบ้านของพวกนายน่ะ
อ๋อ เราโอเค ก็แค่พวกแต่งคอสเพลย์เป็นซอมบี้เท่านั้นแหละ
อ๋อโอเค